ใครชอบทานอาหารรสแซ่บบ้างคะ เดี๋ยววันนี้มิ้งจะพามาดูวิธีการทำลาบเจค่ะ ซึ่งเราจะใช้เทมเป้เป็นโปรตีน มาทำลาบเจในวันนี้ค่ะ โดยวัตถุดิบสำหรับในการทำลาบก็เหมือนกับลาบเจทั่วไปเลย เพียงแค่เราอาจจะเปลี่ยนจากเห็ดมาเป็นเทมเป้หรือว่าใช้โปรตีนเกษตรแบบอื่น เคล็ดลับก็คือเราจะใช้น้ำมะขามเปียก โดยน้ำมะขามเปียกเนี่ยค่ะจะทำให้อาหารรสแซ่บไม่ว่าจะเป็นส้มตำลาบหรือว่าซุปหน่อไม้ต่างๆเนี่ยมีความนัวมากขึ้น แล้วก็เราจะใช้พริกขั่ว ข้าวเหนียวคั่วค่ะ หรือข้าวคั่ว ข้าวคั่วที่เราใช้จะเป็นข้าวเหนียวคั่วจะหอมกว่าที่เป็นข้าวสารทั่วไป ก็จะมีผักชี ผักชีลาว ตะไคร้ ข่า ถ้าเราไม่มีข่าก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด วันนี้มิงก็จะใส่ผักเพิ่มเติมเพื่อแต่งสีสันก็ได้แก่กะหล่ำดอก สีม่วง มะเขือ แครอท ถ้าไม่มีสามตัวนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ โดยส่วนผสมที่มิงบอกไว้ในจานเมื่อกี้ก็เพียงพอสำหรับการทำลาบแล้ว ส่วนอันนี้จะเป็นเทมเป้ค่ะ โดยเทมเป้ก็คือถั่วหมัก เดี๋ยวมิ้งจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้สำหรับคนที่อยากลองทำเทมเป้นะคะ อันนี้เราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นพอคำ เพื่อที่เราจะนำไปทอดหรือเอาไปอบต่อไปค่ะ หั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้เลย เทมเป้ก็จะมีกากใยอาหารที่สูง ซึ่งต่างจากตัวเต้าหู้ เพราะว่าเต้าหู้ได้มาจากการปั่นเอาน้ำถั่วเหลืองแล้วก็เอากรองเอากากออก แต่เทมเป้เป็นถั่วที่หมักจากเชื้อราชนิดดีจึงได้สารอาหารแล้วก็เส้นใยที่ค่อนข้างสูงค่ะ ใครจะใช้เป็นเห็ดหรือว่าลาบคู่กับเห็ดก็ได้เหมือนกัน เราก็จะหั่นผักชีต่างๆ แล้วก็ใบมะกรูดรอไว้เลยค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้คลุกหรือแต่งหน้าที่หลัง บางคนก็จะไม่ใส่ใบมะกรูด แต่มิ้งว่าใส่ใบมะกรูดมันทำให้หอมกว่า ถ้าอย่างไรก็ลองทำได้ตามแบบที่เราชอบเลยค่ะ เราก็จะฉีกเอาแกนกลางแบบนี้ออกก่อนสำหรับใบมะกรูด แล้วก็เอามาซอยค่ะ ต่อไปมิ้งจะซอยตัวข่าสักสองแว่นเพื่อที่จะตำกับตะไคร้แล้วเอาไปคั่ว ถ้าใครไม่มีข่าก็ไม่เป็นไรค่ะ แค่ตะไคร้ก็หอมแล้ว ก็ตัดหัว ตัดตัวตรงส่วนของรากตะไคร้ออกก่อนแล้วก็ซอย ซอยแบบนี้เพื่อที่จะทำให้ตำได้ง่ายขึ้น ส่วนตะไคร้ก็ทำเหมือนกันค่ะ เราจะแบ่งเอาตะไคร้ไปตำกับข่า แล้วก็บางส่วนก็เอาไปคลุกกับลาบเลยก็ได้เหมือนกัน หรือใครจะเอาไม่ไม่ตำก็ได้นะ เอาไปโรยคลุกเลยก็ได้ แต่ในสูตรนี้มิ้งทำประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาทั้งข่าแล้วก็ตะไคร้ที่เราซอยนะคะ เอาไปตำ ให้แหลกๆหน่อย เวลาเราคั่วเราเอาไปคลุกกับส่วนผสมของลาบ ลาบ แล้วก็จะทำให้ลาบนั้นหอมมากขึ้น ก็จะได้กลิ่นแบบเครื่องสมุนไพรแน่นๆ ตำออกมาก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บเอาไว้ เดี๋ยวค่อยเอาไปคั่ว สำหรับเทมเป้ที่เราหั่นเมื่อกี้มิงก็เอาไปจี่ในน้ำมันในกระทะนิดนึงให้เขาสุกแล้วก็หอม หรือใครจะเอาไปอบก็ได้นะคะ สำหรับ สูตรนี้เป็นลาบเทมเป้มิงก็จะใส่เทมเป้หรือว่าถ้าใครเป็นลาบเห็ดก็ทำคล้ายๆกัน แต่จะเอาเห็ด ไปลวกน้ำค่ะ หรือว่าโปรตีนเกษตรก็เหมือนกันค่ะ เอาไปแช่น้ำ เอาไปลวก แล้วก็บีบน้ำออก หรือจะเอาไป เอาโปรตีนเกษตรค่ะ ไปแช่น้ำในรูปแบบต่างๆ เรามาหั่น แล้วก็เอามารวนแบบนี้ได้เหมือนกัน มีวิธีทำหลายแบบลองดัดแปลงได้ค่ะ แล้วก็จะจีแบบนี้ไปเรื่อยๆให้เขาสุกแล้วก็หอมขึ้น อันนี้ก็ ตักพักไว้ค่ะ ต่อไปมิ้งก็จะเอาตะไคร้กับข่าที่เราตำพักไว้เมื่อกี้ เอามารวนในกระทะให้กลิ่นหอมมากขึ้น จากนั้นก็ปิดแก๊ส แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงเพื่อที่จะเริ่มปรุงน้ำปรุงรสของลาบค่ะ ก็เป็นซีอิ๊ว ซอสปรุงรสเห็ดหอมต่างๆ น้ำตาลค่ะ อันนี้ที่เห็นมันเดือดๆดีเพราะว่ากระทะยังเดือดอยู่ ที่จริงเราก็ปิดแก๊สแค่นั้นก็เสร็จแล้วค่ะ พอปิดแก๊สแล้วเราก็ปรุงรสในกระทะต่อได้เลย ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วก็ตามด้วย มะขามเปียกมะนาว ก็ปรุงรสตามชอบ ใส่ ตัว ตะไคร้ซอย ใบมะกรูด ผักชีที่เราหั่นไว้ เอาไปคลุกเข้ากับน้ำปรุงลาบ แล้วก็ใส่ตัวข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วที่ใช้ข้าวเหนียวคั่วจะหอมมากกว่าข้าวข้าวเจ้าคั่วค่ะ ถ้าเราคั่วเองได้ก็จะดีมาก พอเราคั่วข้าวคั่วเก็บไว้ ให้ใส่ตู้เย็นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเอาไว้ข้างนอกมันจะเหม็นหืน เวลาทานก็ค่อยเอาออกมาปรุงรสค่ะ แล้วก็ใส่พริก ถ้าแห้งเกินไปก็ใส่น้ำต้มสุกลงไป เท่านี้เองค่ะ เราก็จะได้ น้ำ น้ำปรุงลาบที่เราปรุงไว้แล้ว ให้รสชาติอร่อยตามชอบของเราเลย แล้วเราก็จะนำตัวที่เป็นผักที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะคะ ถ้าใครไม่ใส่ก็ได้นะ จะเป็นพวกกะหล่ำปีแครอทมะเขือเทศก็เอาลงไปคลุกเคล้า แล้วก็ตามด้วยเทมเป้ หรือว่าถ้าใครใส่ เห็ดก็ใส่ในขั้นตอนนี้แหละค่ะ ก็คือเราจะต้องปรุงน้ำปรุงรสของลาบให้อร่อยก่อน แล้วก็ตามด้วย โปรตีนต่างๆที่เรามีเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่จานแล้วก็เอามาทานกับส้มตำข้าวเหนียวได้ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้อาหารเจที่มีรสชาติแซ่บทานเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อแล้ว รับรองจานนี้ได้สารอาหารครบทั้งโปรตีนจากเทมเป้แล้วก็ไฟเบอร์จากผักที่เราใส่อีกทั้งเรายังได้สมุนไพรแบบเต็มๆจากสมุนไพรไทยที่เราใส่ลงไปค่ะ รับรองว่าทานแล้วไม่เบื่อแน่นอน ถ้ายังไงอย่าลืมลองเอาสูตรนี้กลับไปทำดูนะคะ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้นะคะ ว่าอยากทานเมนูอะไร เดี๋ยวมิ้งจะหามาให้ค่ะสำหรับครั้งนี้ขอบคุณมากค่ะ